เมื่อบ้านของผู้ป่วยโควิดหลายๆคนอาจจะไม่เหมาะกับการกักตัว บางคนมีคนแก่ในบ้าน แยกห้องไม่ได้ หรืออีกหลายๆเหตุผล เราเลยต้องมี Community Isolation ศูนย์แยกกักตัวในชุมชน ซึ่งผู้นำและอาสาสมัครก่อนจะตั้งศูนย์นี้ได้ ต้องเตรียมและต้องเข้าใจหลายเรื่องเลยครับ ผมจะเล่าให้ฟัง ใครปวดฉี่ไปฉี่ก่อนเลยนะครับ เพราะมันจะยาวนิดหนึ่ง 1. เตรียมชุมชน หัวใจเลยนะครับข้อนี้ เราต้องบอกชุมชนให้เข้าใจให้สบายใจ ไม่กลัวกับศูนย์นี้ไปก่อนนะครับ โดยอธิบายว่าศูนย์แยกกักตัวในชุมชนนั้นส่งผลดีมากกว่าผลเสีย ช่วยให้คนในชุมชนของเราปลอดภัยจากโควิดและมีทางเลือกมากขึ้น ลองนึกดูนะครับ ถ้าให้เขากักตัวอยู่ที่บ้าน แยกกักตัวไม่ได้ คนในบ้านอาจจะติดมาโดยไม่รู้ตัว แล้วสุดท้ายก็อาจจะมาติดคนในชุมชน คราวนี้แหละ คุณก็จะเสี่ยงไปด้วย วันหนึ่ง คุณหรือครอบครัวโชคร้ายติดโควิดอาการหนัก คุณจะมีศูนย์กักตัวอยู่ใกล้บ้าน ก็เหมือนมีโรงพยาบาลใกล้บ้านเรา ดีออก การเข้าถึงยา การรักษาก็รวดเร็วทันใจขึ้นนะครับ ข้อ 2 เตรียมหน่วยงานเสริม เราต้องไปติดต่อหน่วยงานต่างๆ หน่วยบริการสาธารณสุขในพื้นที่ สำนักงานเขต องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หน่วยงานสาธารณสุข หรือหน่วยงานดูแลในระดับพื้นที่ แต่วิดีโอคอลไปก็ได้นะครับ เรื่องที่เราต้องติดต่อมี 2 เรื่องใหญ่ๆครับ ติดต่อหน่วยบริการสาธารณสุขในพื้นที่ เตรียมระบบแพทย์ทางไกล ประสานงานและจับคู่กับหน่วยบริการ เพื่อส่งต่อผู้ป่วยได้เมื่อมีอาการหนัก และสิทธิการรักษาของผู้ป่วย ทางสาธารณสุขในพื้นที่จะได้ช่วยเหลือศูนย์ของเราได้ กับอีกเรื่องก็คือ เตรียมจัดการดูแลและจัดการระบบในศูนย์นะครับคนมาอยู่ร่วมกันเยอะ โดยเฉพาะเรื่องของเสีย เรื่องขยะอันตรายต่างๆ รวมถึงการส่งต่อผู้ป่วย ประสานไปที่เหล่านี้ ได้แก่ หน่วยบริการสาธารณสุขในพื้นที่ สำนักงานเขต องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หน่วยงานสาธารณสุข หน่วยงานดูแลในระดับพื้นที่ ดูชื่อหน่วยงานทั้งหมดอีกครั้งได้ที่หน้าจอเลยครับ แล้วพอติดต่อทุกหน่วยให้รับรู้แล้ว คราวนี้มาเรื่องของพ่องานและทีมอาสาสมัครในชุมชน ผมในฐานะโฆษกคลิปนี้ขอชื่นชมและปรบมือให้กับพ่องานและทีมอาสาทุกคนที่เสียสละเพื่อส่วนรวมนะครับ เพราะนี่คือสิ่งที่ผู้นำและอาสาจะต้องทำครับ อันดับถัดมาเตรียมสถานที่ สถานที่อาจจะมาจากสถานที่ของชุมชนหรือของเอกชนก็ได้นะครับ ที่พอจะแบ่งปันกันได้ โดยไม่ใกล้หรือไกลจากชุมชนเกินไปขอให้เดินทางสะดวกและแยกออกจากชุมชนนิดนึงครับ และนี่เป็นภาพผังคร่าวๆไว้เช็คนะครับ เราอาจจะทำเพิ่มเติมขึ้นมาบางส่วนก็ได้ ข้อ 4 เตรียมตัวเตรียมใจคุณเอง ผู้นำและอาสาต้องช่วยกันทำความเข้าใจกับชุมชน อย่างที่บอกไปแล้วนะครับ ว่าตรงนี้คุณจะหนักใจและลำบากใจอยู่มากทีเดียว แต่ชุมชนน่าจะเข้าใจความตั้งใจของเรานะครับ คุณจะต้องคัดกรองผู้ป่วยเอง ตรวจวัดอุณหภูมิเอง ตรวจออกซิเจนเอง อันนี้ไม่ยากอะไร คุณทำได้สบายอยู่แล้ว ประสานงานเอาผู้ป่วยเข้าระบบ ให้คำแนะนำดูแล และเฝ้าระวังอาการของผู้ป่วยในศูนย์ ถ้ามีอาการทรุดก็ประสานหน่วยงานที่เราติดต่อเอาไว้ และที่สำคัญคุณต้องดูแลตัวเองดีๆนะครับ เพราะคุณเองอยู่ใกล้ชิดผู้ป่วย ศึกษาและดูข้อมูลดีๆนะครับ เอกสารการปฏิบัติทั้งผู้ดูแลและผู้ป่วยทั้งหมดอยู่ใน QR Code นี้แล้วครับ และแน่นอนครับ คุณต้องใส่ชุด PPE ตลอดการดูแลนะครับ ถ้ายังไม่เคยใส่แน่นอนสิ จะเคยใส่ได้ยังไง ถามแปลกๆสามารถดาวน์โหลดคลิปการใส่ชุด PPE ไปดูนะครับ ข้อ 5 เตรียมระบบ พอคนเยอะก็ต้องมีเรื่องอาหาร3มื้อที่คุณต้องเตรียม ก็น่าจะเป็นอาหารที่เหมาะกับผู้ป่วยโควิด เรื่องแยกขยะ โดยเฉพาะขยะอันตรายนี่แยกดีๆนะครับ ต้องหาวิธีจัดการให้ถูกต้อง ข้อ 6 เตรียมการอยู่ร่วมกัน คนเยอะนะครับ ก็จะมีเรื่องจุกจิกเต็มไปหมดแหละครับ ก็ต้องมีระเบียบปฏิบัติขึ้นมา จะได้ปวดหัวแค่เรื่องโควิด หลักๆ ก็อย่าให้มีการรวมตัว รวมกลุ่มพูดคุยกัน ไม่รวมกลุ่มกินอาหาร คนที่จะหาย เดี๋ยวก็จะไม่หายซะก่อนนะครับ แล้วก็ต้องไม่ก่อความรำคาญให้กับคนในศูนย์ เช่น ดูหนัง ฟังเพลง เสียงดัง อันนี้ห้ามนะครับ ห้ามดื่มเหล้า สูบบุหรี่ เล่นการพนันในศูนย์นะครับ ช่วยกันรักษาความสะอาดในศูนย์ ป่วยร่วมกันก็ต้องช่วยกันนะครับ ข้อสุดท้ายนะครับ ให้เตรียมความปลอดภัย เรื่องนี้คิดไม่ถึงคาดไม่ถึงกันเยอะเลยนะครับ การเตรียมพวกระบบความปลอดภัยไว้ก่อน เช่น ถังดับเพลิง ไฟฉุกเฉิน แนวทางการเตรียมสถานที่สำรอง เผื่อว่าเราต้องย้ายศูนย์ ย้ายผู้ป่วย หากมีเหตุฉุกเฉิน เตรียมเท่านี้ก็พร้อมตั้งศูนย์กักตัวในชุมชนได้แล้วนะครับ ลำบากนิดนึง แต่ก็ดีกับชุมชนของเรานะครับ และอย่าลืมดาวน์โหลดคู่มือ การจัดตั้งศูนย์แยกกักตัวในชุมชน จาก QR Code นี้ เพื่อดูรายละเอียดเพิ่มเติม หรือศึกษาข้อมูลผ่านคอร์ส e-learning ออกแบบโดยนักวิชาการเพื่อผู้ปฏิบัติงานในพื้นที่ สแกน QR Code นี้เพื่อเริ่มเรียนเลยนะครับ บ้านพร้อม ชุมชนพร้อม เราช่วยกัน